สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทรนคาช่องที่รวมทุกเทรนด์ยานยนต์ไว้ให้คุณ ทั้งรถยนต์รถจักรยานยนต์และยานพาหนะใหม่ๆที่น่าสนใจทั่วโลก ถ้าคุณชอบเรื่องของรถต้องไม่พลาดการติดตามช่องของเรา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากเรา วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถจักรยานยนต์ยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งที่กำลังเป็นกระแสและคาดว่าจะวางจำหน่ายในปี สองพันยี่สิบหก นั่นก็คือ Yamaha Finn รุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอยเพราะขึ้นชื่อเรื่องความประหยัด ทนทานใช้งานง่าย และดีไซน์ที่เหมาะกับคนไทยทุกเพศทุกวัย Yamaha Finn ถือเป็นหนึ่งในรถครอบครัวยอดนิยมของคนไทยมาตลอดหลายปี ด้วยขนาดกระทัดรัดขับขี่คล่องตัวเหมาะทั้งสำหรับนักเรียนนักศึกษาพ่อค้าแม่ค้า ไปจนถึงผู้ใช้งานทั่วไป และในเวอร์ชันปี สองพันยี่สิบหก นี้ Yamaha ได้มีการอัปเกรดหลายด้านที่น่าสนใจมากขึ้น ทั้งเรื่องของดีไซน์เทคโนโลยีและฟีเจอร์ความปลอดภัย เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก Yamaha Finn สองพันยี่สิบหก ยังคงเอกลักษณ์ความเรียบง่ายแต่ดูทันสมัย เส้นสายของตัวรถได้รับการปรับให้โฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้น ไฟหน้าดีไซน์ใหม่แบบเลดเพิ่มความสว่างและประหยัดพลังงาน ชุดแฟริงรอบคันให้ความรู้สึกแข็งแรงมากขึ้น พร้อมลวดลายกราฟิกใหม่ที่ดูสดใสสะดุดตา สีของตัวรถคาดว่าจะมีให้เลือกอย่างน้อย สี่ถึงห้า สีหลักได้แก่สีดำด้านสีแดงสดสีฟ้าน้ำทะเลสีเทาเมทัลลิกและสีขาวมุกตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของผู้ใช้หลากหลายกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นสายเรียบหรูหรือสายสดใสก็ตาม ในส่วนของเครื่องยนต์ Yamaha Finn สองพันยี่สิบหก ยังคงใช้เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยสิบห้า ซีซี แบบหัวฉีดที่มีการปรับจูนใหม่ให้ตอบสนองดีขึ้นในรอบต่ำถึงกลาง ช่วยให้ขับขี่ในเมืองได้อย่างสะดวกมากขึ้น และยังคงจุดเด่นเรื่องความประหยัดน้ำมันสูงสุด โดยจากข้อมูลเบื้องต้นอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับสภาพการขับขี่และการดูแลรักษา ระบบเกียร์ยังคงเป็นแบบธรรมดา สี่ สปีดที่ใช้งานง่ายพร้อมคลัตช์แบบเปียกช่วยให้การเข้าเกียร์ลื่นไหลและเหมาะกับมือใหม่ หรือผู้ที่ต้องการรถใช้งานแบบไม่ยุ่งยาก ระบบกันสะเทือนยังคงเป็นโช้คหน้าแบบเทเลสโคปิก และโช้คหลังแบบสปริงคู่ที่ให้ความนุ่มนวลพอเหมาะกับการใช้งานทั่วไปในเมืองหรือพื้นที่ต่างจังหวัด ส่วนระบบเบรกมีทั้งดิสเบรกหน้าและดรัมเบรกหลัง ซึ่งเพียงพอต่อการใช้งานในชีวิตประจำวัน อีกหนึ่งจุดเด่นของ Yamaha Finn สองพันยี่สิบหก คือการเพิ่มฟีเจอร์ใหม่เช่นหน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลกึ่งแอนะล็อก ที่ให้ข้อมูลครบถ้วนทั้งความเร็ว ระดับน้ำมัน และระยะทางนอกจากนี้ยังมีช่องเสียบ ยู เอส บี สำหรับชาร์จโทรศัพท์มือถือที่ตอบโจทย์การใช้งานในยุคดิจิทัล เบาะนั่งถูกออกแบบใหม่ให้มีความนุ่มและยาวมากขึ้น นั่งสบายทั้งผู้ขับขี่และผู้ซ้อนท้าย พื้นที่เก็บของใต้เบาะกว้างขึ้นเล็กน้อย สามารถเก็บของใช้จำเป็นเช่นเสื้อกันฝนกระเป๋าเล็กหรือขวดน้ำได้อย่างพอดี ในด้านความปลอดภัย Yamaha ได้เพิ่มระบบไฟเบรกฉุกเฉินเมื่อเบรกแรงในระยะสั้นๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่ค่อยเห็นในรถครอบครัวระดับเริ่มต้นมากนัก ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่ทำให้ฟินรุ่นใหม่โดดเด่นขึ้นมา เรื่องสำคัญที่หลายคนอยากรู้ก็คือ ราคาจำหน่ายของ Yamaha Finn สองพันยี่สิบหก ในประเทศไทยจากข้อมูลที่ได้รับคาดว่ารุ่นเริ่มต้นจะมีราคาประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทไปจนถึงรุ่นท็อปสุดที่อาจแตะประมาณ ห้าหมื่นสองพัน บาท ซึ่งถือว่าไม่สูงเกินไปสำหรับคุณสมบัติและคุณภาพที่ได้รับ โดยสรุปแล้ว Yamaha Finn สองพันยี่สิบหก ถือเป็นรถครอบครัวที่ครบเครื่องทั้งเรื่องดีไซน์ ความประหยัดเทคโนโลยีพื้นฐานและการใช้งานที่สะดวกเหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่มองหารถจักรยานยนต์คันแรก หรือรถใช้งานประจำวันที่เชื่อถือได้ในระยะยาว ถ้าคุณกำลังลังเลว่าจะเลือกรุ่นไหนดีในปี สองพันยี่สิบหก Yamaha Finn คือหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจที่สุดในกลุ่มรถครอบครัวแน่นอน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องเทรนคาของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับยานยนต์รุ่นใหม่ก่อนใคร เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ